ขอ ขอเจริญ สัพพสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลชนมาสุขทุกประการ จงมีแก่อุบาสกอุบาสิกา มีคุณแม่นายกรทอง อริยทรัพย์กมล คุณพ่อสรเดช อริยทรัพย์กมล คุณวรเชษฐ์ อริยทรัพย์กมล คุณวรสรักษ์ อริยทรัพย์กมล คุณพีรวัฒน์ อริยทรัพย์กมล คุณชนิดาภา ชาติสุทธิวงศ์ คุณกฤษณพงศ์ อริยทรัพย์กมลเป็นต้น ผู้มีความขนขวาย ในทานได้น้อมนำภัตตาหารหวานคาว มาถวายแก่พระภิกษุสามเณร ผู้มาอบรมปริยัติธรรมแปดประโยค ของสำนักเรียนวัดโมลีโรกยาราม กรุงเทพมหานคร ณ วัดป่ารัชดารามแห่งนี้ ท่านสาธุชนคนใจดีทั้งหลาย ธุระของพระภิกษุสามเณร มีด้วยกันอยู่สองประการ คือหนึ่งคันธธุระ สองเนี่ยวิปัสสนาธุระ ธุระคันธธุระเนี่ยคือการศึกษาเล่าเรียน พระไตรปิฎก ในปัจจุบันคณะสงฆ์ไทยได้กำหนดแบบแผนการศึกษาไว้เป็นประโยค คือตั้งแต่ประโยคหนึ่งสองจนถึงประโยคเก้าเนี่ยอันนี้เป็นคันธธุระที่ท่านกำหนดไว้ ซึ่งนับได้ว่าเป็นรากฐานแก่นแก้ว ของศาสนาของสมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกอย่างหนึ่งก็คือวิปัสสนาธุระ คือการน้อมนำเอาพระธรรมคำสั่งสอนที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมา มาปฏิบัติให้รู้แจ้งเห็นจริง โดยอนุโลมแก่วิสัยของตน ในท้ายที่สุดนั้น คือยอดของวิปัสสนาธุระ ก็คือมีพระนิพพานเป็นเบื้องหน้า อันนี้เป็นประการหนึ่ง ส่วนธุระของอุบาสกอุบาสิกาก็มีเหมือนกัน อ่าไม่ใช่ว่ามีแค่ธุระของพระภิกษุสามเณรเท่านั้น คือบุญกิริยาวัตถุ ซึ่งแปลได้ว่าเป็นที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญกุศล คือการกระทำเช่นนี้จะเป็นที่ตั้งแห่งบุญ คือจะได้บุญ มีอยู่สามประการ คือหนึ่งทาน สองศีล สามภาวนา ท่านทั้งหลายได้กระทำแล้วในที่นี้เนี่ยชื่อว่าทาน ศีลท่านก็ได้ชำระให้บริสุทธิ์ณเวลานี้ คือเราไม่ได้มีใจไปคิดร้ายมุ่งมาดโกรธใครในที่นี้เนี่ยคือชื่อว่าเรารักษาศีล คือรักษาความเป็นปกติของตัวเราเอง สามภาวนาเราก็ได้บำเพ็ญ คือได้มาฟังพระพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าตรัสที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ก็คือบุญกิริยาวัตถุสามอันนี้ก็ชื่อว่าการภาวนา คือการคิดตาม เราท่านทั้งหลาย ในฐานะพุทธบริษัทสี่ ซึ่งมีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ที่ได้ชื่อว่าสามารถดำรงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ได้ ในส่วนของพระภิกษุสามเณรทั้งหลายนี้ ท่านก็ได้ รักษาพระพุทธพจน์ไว้ รักษาพุทธพจน์ไว้ทั้งยังรับภาระหน้าที่สั่งสอนเหล่าท่านทั้งหลายคือเหล่าอุบาสกอุบาสิกา ให้ตั้งอยู่ในคันลองคองธรรมอันดีคือบอกแนะแนวทางที่จะมุ่งไปสู่หนทางสวรรค์และทางวิโมกข์วิโมกข์คือความหลุดพ้นคือพระนิพพาน อุบาสกอุบาสิกามีหน้าที่บำรุงเลี้ยงเหล่าพระภิกษุสามเณร ด้วยปัจจัยสี่อย่างเช่นวันนี้ก็ได้นำภัตตาหารหวานคาวอันประณีต มาถวายก็ถือได้ว่าทำหน้าที่อุบาสกชั้นแนวหน้าอุบาสิกาชั้นนำ จึงกล่าวได้ว่าทำหน้าที่ของพุทธบริษัทได้สมบูรณ์ยิ่งแล้ว ฉะนั้นอานิสงส์ของการบำรุงเลี้ยงพระภิกษุสามเณร ผู้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ชื่อว่าเป็นการบูชาธรรมที่ท่านทรงไว้ประการหนึ่งชื่อว่าเป็นการบูชาพระสงฆ์คือการที่ถวายทานแก่ท่านเหล่านี้ณที่นี้ สาธุชนคนมีบุญทั้งหลาย จะไม่ได้ตกทุกข์ได้ยากเลยทั้งจะได้ประสบสุขอันไพบูลย์ในปัจจุบันทั้งในภพหน้าแท้ ในท้ายที่สุดนี้ อาตมาภาพ พระมหาวรัต ในนามคณะสงฆ์ณที่แห่งนี้ ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย มีพุทธาธิรัตน์เป็นต้น คุณศีลคุณธรรมของอาตมาภาพทั้งหลายที่ได้บำเพ็ญมาตั้งต้นแต่บรรพชาอุปสมบทจนถึงปัจจุบันคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เป็นไปแล้วนี้ จงดลบันดาลอภิบาลรักษาปกป้องคุ้มครองให้เหล่าท่านสาธุชนคนมีใจคนมีใจดีทั้งหลาย มีคุณแม่นายกรทองอริยทรัพย์กมลคุณพ่อสรเดชอริยทรัพย์กมลคุณวรเชษฐ์อริยทรัพย์กมล คุณรจรักษ์อริยทรัพย์กมลคุณธีรพัฒน์อริยทรัพย์กมล คุณชนิดาภาชาติวิสุทธิวงศ์คุณกิตนพงศ์อริยทรัพย์กมลเป็นต้นจงมีอายุวันนะสุขภระปฏิภาณธนสมบัติปฏิภาณธรรมสารสมบัติหากมาดแม้นปรารถนาสิ่งใด เป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมไขอความคิดนั้นปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ท่านหลายจงประการเทอญ ยะถา วาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ